วันนี้เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก ความสัมพันธ์อีกแล้ว ความสัมพันธ์กลับไปกลับมา อีกแล้ว นักเรียนดูค่ะ ดูจากหน้าจอเห็นอยู่ไหมอ๋อลืมเช็คว่านักเรียนเห็นไหม เห็นหน้าจอไหมคะ โอเค ถ้าเห็นหน้าจอถือว่าใช้ได้
เห็นครับ
นักเรียนดูค่ะในหน้าจอมีถุงลูกปัดทางซ้ายมือ เห็นไหมคะ หนึ่งถุง หนึ่งถุง หนัก1กิโลกรัม ถุงใหญ่ๆเนี่ยนะ ทางซ้ายเนี่ยนะลูก1กิโลกรัม ทีนี้คุณครูอยากจะเอาไปแบ่งขาย คุณครูก็เอาน้ำหนักลูกปัดทั้งหมดเนี่ยหนัก1กิโลเนี่ยมาแบ่งเป็น10ถุง เท่าเท่ากัน แบ่งเป็น10ถุงเท่าเท่ากันด้านขวามือ เห็นไหมคะ มีกี่ถุง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ละถุงเนี่ย น้ำหนัก เท่าไหร่เมื่อเรามีลูกปัดอยู่1กิโลกรัม เราเอาไปแบ่งใส่ถุงเท่าๆกันเลยเนี่ย10ถุง จะได้ถุงละ100กรัม ความสัมพันธ์ของมันอยู่ตรงไหน ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก ดูนะคะ จากน้ำหนักลูกปัด1กิโลกรัม1กิโลกรัม เอามาแบ่งใส่ถุงได้10ถุง แต่ละถุงหนัก100กรัม เห็นไหมคะ ดังนั้นน้ำหนักทั้งหมดที่ อยู่ในถุง10ถุงเนี่ย เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย จะมีน้ำหนักเท่ากับ 1,000 กรัม หมายความว่า1กิโลกรัม หนักเท่ากับ 1,000 กรัม แต่เขียนบอกน้ำหนักเป็น2รูปแบบ โอเคไหมคะ เขียนได้2รูปแบบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหนูจะเปลี่ยนหน่วยแล้วแบบได้เลยนะ หนูจะต้องดูตัวเลขด้วยนะคะ จะต้องเปลี่ยนตัวเลขด้วย โอเคไหมคะ ทีนี้ มาดู อันนี้มองเห็นไหมลูก ทั้งหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวดูนะคะ จากแผนภาพบอกน้ำหนักเนี่ย2รูปแบบ เป็นกิโลกรัม และกรัม แล้วก็เป็นกรัมอย่างเดียว อ่ะ ดูทีละอัน ดูทีละอัน ผลไม้ทางซ้ายมือ เห็นไหมคะ มีอะไรบ้าง มีเงาะ มีมะม่วง มีแตงโม แต่ละชนิดให้แทนด้วยแถบสี เห็นไหมคะ เห็นไหม โอเคนะ ทีนี้เรามาดูน้ำหนักของ เงาะสีแดง เอาสีแดงก่อนนะลูก แถบสีแดงแทนน้ำหนักเงาะทั้งหมดที่เราชั่งมา นักเรียนลองสังเกตดูค่ะ บริเวณตารางเนี่ย บริเวณช่องใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมคะ จะมีตัวเลขอยู่กำกับอยู่ 2 จุดก็คือ 1 ด้านบน 2 เห็นไหมคะ ด้านล่าง อย่าสับสนนะลูก ด้านบนกับด้านล่าง บอก น้ำหนักคนละหน่วย ช้าๆนะ ด้านบนกับด้านล่าง บอกน้ำหนักคนละหน่วย ทีนี้เวลาเราจะ อ่านค่าน้ำหนัก ให้เลือกอ่านทีละอัน คืออ่านอันบน แล้วเขียน และก็มาอ่านอันล่าง แล้วเขียน โอเคไหมคะ ช้าๆนะ ต้องดูอันบนเขียน อันล่างเขียน โอเคไหมคะ อ่ะทำไมให้ดูอันบนและอันล่าง ให้ดูว่าทั้งอันบนและอันล่างเนี่ยมันบอกหน่วยคนละหน่วย แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหม มันมีเพราะว่ามันให้ค่าน้ำหนักที่เท่ากัน โอเคนะอ่ะดูอันบนก่อน พิกัดสูงสุดของอันบนคือกี่กิโลกรัม อันบน
3ครับ
3 กิโลกรัมเก่งมาก พิกัดอันบนเต็มที่เลยฉันวัดได้แค่3 กิโลกรัม ดูอันล่างดูด้านล่าง อันล่างค่ะ พิกัดเต็มที่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
3,000 กรัมค่ะ
3,000 กรัม นักเรียนเห็นขีดเล็กๆนั้นไหม ขีดเล็กๆ ขีดเล็กๆนี้มีค่ากี่ กรัม ขีดเล็ก ขีดเดียวอะ ขีดเดียวนะ
หนึ่งครับ
เท่าไหร่นะลูก ถูกแล้ว อะไรนะ
หนึ่งครับ
1อะไรเอ่ย
1 กรัมครับ
ยังอีกนิดนึง1ละถูกแล้วแต่1อะไรเอ่ย
100 กรัม
ถูกต้อง100 กรัม เนื่องจากดูด้านบนบอกพิกัดเป็นกิโลกรัม ด้านล่างบอกพิกัดเป็นกรัม แสดงว่า1ขีดเนี่ยเท่ากับ100 กรัม ลองนับดูค่ะ นับจาก0อันด้านล่างนะ ดูด้านล่างก่อนนะ0แล้วก็1ขีดก็100ต่อไป200 300 400 500นั่นเอง โอเคไหมคะ ไม่ใช่1กรัม100กรัม โอเคไหมอ่ะดูเงาะลูก เงาะแถบสีแดง อ่านจากด้านบนเงาะหนักเท่าไหร่
3 กิโลครับ
3 กิโลกรัม ใช้คำว่ากรัมด้วย
โล
เพราะว่าคำว่า3กิโลเป็นภาษาพูด เราพูดกันเองใช่ไหม นักเรียนไปซื้อเงาะไปให้ครู3โลอย่างเงี้ย มันเป็นภาษาพูด โอเคไหม เดี๋ยวมันจะติดนะ เวลาเขียนแบบฝึกหัดอะ3 กิโลกรัม ให้ลองพูดแบบว่ามีรอเรือ เพราะว่านักเรียนบางคนน่ะเขียนกรรมเป็นลอลิง ถ้านักเรียน เดาไม่ออกหรือเอ๊ะจำไม่ได้รอเรือหรือรอลิงให้นักเรียนดูตามโจทย์มันก็ได้ค่ะหรือตัวอย่างก็จะมีบอกว่าคำนี้ เขียนยังไงก็พอมีช่วยเราได้อยู่โอเคนะ เงาะหนัก3กิโลกรัม ดูแถบด้านล่างเงาะหนักเท่าไหร่ถ้าดูแถบด้านล่าง
3,000 กรัม
3,000 กรัมโอเค
กรัม
3,000 กรัมแสดงว่าเงาะเนี่ยหนัก3กิโลกรัมหรือ 3,000 กรัม ตอบอันไหนก็ได้เพราะ เขามีค่าน้ำหนักตอนนี้เท่ากันโอเคไหม โอเคไหมคะอ้าว มะม่วงหนักเท่าไหร่คะ
2,000 กรัมครับ
เอาอ่านจากด้านบนก่อนอ่านด้านบนก่อน
2 กิโลกรัม
2 กิโลกรัม 2 กิโลกรัมค่ะ
เก่งมากค่ะ 2กิโลกรัมแล้วถ้าเราดูแถบด้านล่างมะม่วงจะหนักเท่าไหร่คะ
2,000 กรัมครับ
2,000 กรัมค่ะ
2,000 กรัมโอเคไหม แสดงว่ามะม่วงหนัก2กิโลกรัมเท่ากับ 2,000 กรัมพอดีโอเคไหมลูกอ่ะดูแตงโมสิคะแถบสีเขียว แตงโมแถบสีเขียวดูจากแถบด้านบนหนักเท่าไหร่ เอาด้านบนลูกเอา
2 กิโลครับ
2 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม
2 กิโลกรัม
สองถูกอ่ะดูสิลูกแถบสีเขียวเกิน2มาถูกไหม แถบสีเขียวเนี่ย มันเกิน2มานักเรียนตอบ2
สอง
กิโลกรัมถูกค่ะถูกแต
2 กิโล
2
่
กรัม
กิโลกรัมกับอีก5ขีด
500
มันเลยมาอีกเห็นไหมลูกมันเลยมาอีกหน่อยเราเอาเขามาด้วยเราไม่ทอดทิ้งเขานะเขาเลยไปเท่าไหร่บ้างเอา1ขีด2ขีด
2 กิโลกรัมกับอีก
3 ขีด 4ขีดและ5ขีดตรงนี้
500 กรัม
5ขีดตรงนี้แสดงค่า500กรัมดังนั้น แตงโมหนัก2กิโลกรัม
กรัมกับอีก
500กรัม
100 กรัม
ถูกต้องอ่ะแล้วถ้าอ่านจากแถบด้านล่างนะคะ
2,000 กรัม500ครับ
2,000 กรัม 500 อ่านเหมาเลยลูกอ่านเหมาเลยไม่ต้องแยกเพื่อน
2,500 กรัมค่ะ 2,500 กรัมค่ะ
ถูกมันง่ายถ้าอ่านด้านล่างเนี่ยมันจะอยู่ที่
500 กรัม
2,500 กรัมโอเคไหมคะอ่านเหมาเลยแต่ข้างบนทำไมเราถึงอ่านแยกกันเพราะว่าข้างบนมันเป็นหน่วยใหญ่ไง แล้วมันมีเศษมา500กรัมมันยังไม่ถึง1กิโลกรัมอ่ะเราก็เลยต้องอ่านแยกกันแบบนี้มันมีอยู่ในแบบฝึกหัดโอเคไหมฝึกอ่านอ่านผิดอ่านถูกตอนนี้ไม่เป็นไร ขอให้ได้ฝึกโอเคไหม อ่ะโอเคต่อไปจ้า ไม่ยากหรอกนักเรียนนี่ปลาสวาย คล่องแล้ว คล่องแล้วคุณครูว่า วันนี้ไปซื้อปลาสวายเมื่ออ่านจากแถบบนหนักเท่าไหร่คะ
1 กิโลกรัมครับ
กับ
1 กิโลกรัม
500 กรัมครับ
เอามาด้วยอย่าทิ้งเขาสิ
500 กรัม
ทำไมแบบเวลาเราซื้อปลาเอาซื้อเกิน1 กิโลตัดหางทิ้งอย่างนี้เหรอไม่ได้เขาขายทั้งตัวนะโอเคไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ปลาสวายหนักเท่าไหร่นะ1 กิโลกรัม500 กรัมโอเคไหมคะถ้าอ่านปลาสวาย ตามแถบด้านล่างปลาสวายจะหนักเท่าไหร่คะ
1,000 กรัม 1,500 กรัมครับ
1,500 กรัม
อย่าอ่านแยกกันสิลูก 1,500 กรัม ครูยังไม่ได้เขียนเลย <laughs> อ่ะ1 กิโลกรัม500 กรัม หรือ 1,500 กรัม ปลากระพง หนักเท่าไหร่จ๊ะ อ่านจากแถบบนก่อน
1 กิโลกรัม500 กรัม
ปลากระพง
2 กิโลกรัมครับ
2 กิโลกรัม
2 กิโลกรัม
2 กิโล
200 กรัม 2 กิโลกรัม 200
200 กรัม
โอเค
กรัมค่ะ
2 กิโลกรัม200
ถูก
กรัม
แสดงว่าเล็งอยู่ใช่ไหมว่าไอ้ขีดมันถึงตรงไหน2 กิโลกรัม200 กรัมแล้วถ้าอ่านจากแถบด้านล่างล่ะคะ
2,200 กรัมครับ
เก่งมากคล่องแล้ว 2,200 กรัมนั่นเองเดี๋ยวขอเขียนให้ดูสำหรับคนที่ตอบเพื่อนไม่ทัน2 กิโลกรัม200 กรัมหรือ 2,200 กรัม โอเคไหม งงไหมลูก อ๋อคุณครู จะแคปหน้าจอยังไงโอเคขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง จะได้เอาไว้ดู เด็กน้อยจะเอาไว้ดู โอเคต่อ ในกรณีที่เป็นโจทย์มาเลยแบบนี้ดูนะลูก 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1เดี๋ยวนะขอโทษพูดผิด1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ถ้าเราไม่มีแถบเป็นโจทย์มาให้แบบนี้จะทำอย่างไร โจทย์ค่ะน้ำหนัก3 กิโลกรัม756 กรัม เท่ากับน้ำหนักกี่กรัมดูกระบวนการคิดลูกดูกระบวนการคิดนิดนึงหนูดูเห็นข้างบนไหมคะเห็นความสัมพันธ์ข้างบนที่คุณครูเอามาให้ไหมนี่แหละเป็นตัวช่วยในการหาว่า3 กิโลกรัมจะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เขียนมาก่อน1 กิโลกรัม อันนี้เป็นกระบวนการคิดการทด นักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนในแบบฝึกหัดก็ได้ไปทดอยู่ในกระดาษแล้วค่อยเอามาใส่ก็ได้ อ่ะ ความสัมพันธ์ของน้ำหนัก1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ถ้าน้ำหนัก3กิโลกรัม จะเท่ากับกี่กรัมคะ
3,000 กรัมค่ะ
เก่งมาก
3,000 กรัมค่ะ
เก่งมากค่ะเท่ากับ 3,000 กรัม โอเคไหมไม่งงนะเหลือ756กรัมเราค่อยเอามารวมทีหลังดังนั้น3คุณครูเขียนย่อนะ3กิโลกรัม756กรัม เท่ากับ 3,000 เอามาจากด้านบนเนี่ย 3,000 รวมกับนี่เลยค่ะ756กรัม ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ
3,756 กรัมครับ
3,756 กรัมค่ะ
3,756 กรัมเก่งมาก ยากไหม ไหวไหม โอเคนักเรียนตัวอย่างถัดไปค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูอันแรกก่อนอันแรกอ่ะเปลี่ยนจากกิโลกรัมหน่วยใหญ่ๆอ่ะทั้งกิโลเพื่อเปลี่ยนมาเป็นกรัมเห็นไหมคะเดี๋ยวตัวอย่างตัวที่สอง น้ำหนักรวมทั้งหมดเลยจากกรัมเนี่ยจะตีออกมาเป็นกิโลได้ยังไงความสัมพันธ์ที่เราใช้ในการแก้ปัญหาข้อเนี่ยก็เป็นอันเดิมก็คือ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม โอเคไหมคะ โอเคไหมทีนี้จะทำอย่างไร นักเรียนดูที่โจทย์น้ำหนัก 2,498 เอาใหม่นะคะโจทย์นะคะน้ำหนัก 2,498 กรัม เท่ากับน้ำหนัก กี่กิโลกรัมกี่กรัม ทำยังไงความสัมพันธ์1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม จะเขียน1กิโลกรัมมาก่อนไหมไม่ต้องเขียนอันนี้มาก่อนเขียนกรัมมาก่อนอย่างนี้เพื่อความง่าย
ผม
สลับกัน
รู้
1,000 กรัมเท่ากับ1 กิโลกรัม ทำไมเอา1,000 กรัมมาก่อนดูจากโจทย์ค่ะลูกโจทย์มันเขียนว่าโจทย์มันมีคำถามของกรัมก่อน เห็นไหมมันมีกรัมมาก่อนแล้วค่อยมาถามว่ากี่กิโลเราก็เลยเขียนกรัมมาก่อนกิโลเพื่อที่จะง่ายต่อการเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมโอเคไหม ทีนี้ บรรทัดที่สอง น้ำหนักที่เขาให้มาเนี่ยจากโจทย์เนี่ย 2,498 กรัม เราไม่ต้องเอามาหมด เพราะว่ามันอยู่ระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 เราเอามาแบบเลขกลมๆ เอามาแค่ 2,000 พอ แยกออกค่ะ 2,000 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม 1,000 เท่ากับ 1 กิโลกรัม ถ้า 2,000 เท่ากับกี่กิโลคะ ติ๊กตอก
2 กิโลกรัมครับ
2 กิโลกรัมค่ะ
ถูกค่ะ 2 กิโลกรัม ดังนั้น 2,498 กรัม 2,498 กรัม เท่ากับ 2 กิโลกรัมไปแล้วนะ 2,000 น่ะ
2 กิโล
กิโลกรัม
ใช่ 2 กิโลกรัม
2
เหลือเท่าไหร่
กิโล498 กรัมครับ
498 กรัมค่ะ
ถูกต้อง 498 กรัม
400 กรัม
ยากไหมคะ ยากเกินไปไหม เขียนไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่ยากค่ะ
ได้นะ เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูง่าย เพราะมันเป็นเลขกลมๆ มันเป็นแบบไม่ต้องตัวเลขไม่ละเอียดมาก คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะ เดี๋ยวครูแคปไปให้ดูแล้วกัน อ่ะ 1 อัน เดี๋ยวแคปอันนู้นให้ด้วย อ่ะ 1 อัน เป็น 2 อัน โอเค อ้าว ทดสอบ บอกน้ำหนักเป็นกรัม จงบอกน้ำหนักเป็นกรัม เมื่อ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ข้อ 1 ถ้า 3 กิโลกรัมจะเท่ากับกี่กรัม
3 กิโลกรัมเท่ากับ3,000 กิโลครับ
ฮะ
3,000
ใจเย็นใจเย็น
กรัม 3,000 กรัมค่ะ 3,000 กรัมค่ะ
พันกรัม
3,000 กรัมค่ะ 3,000 กิโลบ่ใช่ ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบ การรีบเกินไปทำให้เราเสียสมาธิ ข้อ 2 ค่ะ 5 กิโลกรัมกับอีก 15 กรัม มีค่าน้ำหนักเท่า
5,000 กรัม
5,000 เอา
5,000
5,000 อะไร
5,005 กรัมครับ
5 กรัมค่ะ
5,000 เท่าไหร่นะ ถูกแล้วล่ะ 5,000 อะไรนะ
1,015 กรัมค่ะ
5,015 กรัมครับ
5,015 กรัม ง่ายเนาะ ข้อ 3 ค่ะ 6 กิโลกรัม 990 กรัม
6,000 กรัม
6,990 กรัมค่ะ
6,990 ค่ะ
6,990 กรัม ข้อ 4 ถูกต้อง 9,209 กรัม เก่งมาก อันนี้เปลี่ยนจากกิโลกรัมไปเป็นกรัมนะ ต่อไปค่ะ เปลี่ยนจากกิโลกรัม โอ้ขอโทษ เปลี่ยนจากกรัมเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัม ความสัมพันธ์เดิมไม่เปลี่ยนนะ ความสัมพันธ์นี้ตายตัวนะลูก เป็นมาตรฐานใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ข้อ 1 ค่ะ 1,200 กรัม เท่ากับกี่กิโล 1 กิโลกรัมกับ 200 กรัมเก่งมาก
ร้อยกรัม
คุณครูขออนุญาตเขียนย่อนะ เพราะว่ารีบ <laughs> ข้อ 2 จ้ะ
สาม
3,209 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม
3 กิโล 209
3 กิโลกรัม209 กรัมค่ะ
เก่งมากค่ะ
9 กิโลหรือเปล่า
9 กิโลอะไรเล่า ใจเย็น ไม่มี 9 กิโล 3 กิโลก็พอมั้ง ข้อ 3 ค่ะ 4,555 กรัม
สี่
4กิโลกรัม555กรัมค่ะ
4 กิโลกรัม
สี่
อุ๊ย คุณครูเขียนผิด สักครู่แป๊บหนึ่ง ขอลบก่อน โอ้ย เขียนผิดอีกแล้ว ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ 4 กิโลกรัม 555 กรัม ข้อ 4 ค่ะ
10กิโลกรัม370
10,370 กรัม ฮะ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
10 กิโล
10 กิโลกรัม
เก่งมากค่ะ
370
10
10
กิโลกรัมครับ
กิโลกรัม 370
กิโลกรัม 375 เอ้ย 370
กิโลกรัม
กรัม ตรงนี้งงไหม ตรงนี้งงไหม ตรงนี้แล้ว ตรงนี้งงไหมคะ เพราะว่ามันเกินอ่ะ มันเกินพันอ่ะ มันไปเป็นหมื่นอ่ะ มันเป็นหมื่น ก็กลายเป็น10ไปเลย โอเคไหมคะ โอเคไหม ดังนั้นนะคะนักเรียน อันนี้ครูสรุปให้ ความสัมพันธ์ของน้ำหนักระหว่าง 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม สามารถเขียนบอกน้ำหนักได้2แบบก็คือ เขียนเป็นกิโลกรัมกับกรัมเหมือนที่ขุนถืออยู่ตอนนี้ เห็นไหมคะ เขียนได้แบบนี้ หรือจะเหมือนออมสินที่ถืออยู่ตอนนี้ก็ได้ ก็คือเขียนรวมเลย เขียนเป็นกิโลกรัม เห็นไหมลูก แต่ในการเขียนแต่ละครั้งเนี่ย จะต้องดูตัวเลขด้วยนะ จะต้องเปลี่ยนตัวเลขด้วยโอเคไหมคะไม่ใช่อยากจะลบแล้วก็เขียนแบบเอาหน่วยมาใส่ได้เลยไม่ได้จะต้องเปลี่ยนตัวเลขด้วยโดยใช้ความสัมพันธ์ของน้ำหนักที่1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองจะต้องเปลี่ยนตัวเลขด้วยโอเคไหมคะเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาลูก